ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ลำเพลิน Official เพราะมันเยอะไปอีกได้ แม่ครับจะเอามาคอมนี้เอามาไว้นี่ กลายเป็นผู้ประสบภัยเองครับพี่น้องขวาจมลิฟ บ่ย่างครับคำ ดินมันหยวบลงอะอยู่นี่มันได้อยู่แต่ว่าหันบ่ฮู้ว่ามันเป็นหลุม เพิ่นจะเอาไปขอมหันครับ จะเอาไปขอมมองนั้นเพิ่นว่าจะเอาไปขอมมองนั้นเพิ่นบ่เยอะไปอีก <coughs> ที่เดียวรู้เรื่องครับมาฮอดบวบลงเลยครับ เอาดินแรงๆเลย ดึงหนาบ่ได้ซ้ำต้องดึงหลังอย่างเดียวครับ ต้นติด หนามาบ่ได้เลย ดึงหนานี่ขูดเบิดเลยต้องดึงหลังอย่างเดียวครับ ต้นติดข้างในครับ ติดแล้วครับตรงนี้จูเลยจำ จำพื้นเลยครับหลุมเดียวเลยบวบลงบาทเดียวครับ เอียงแท้แหล่ คำครับดึงหลังออกอย่างเดียวครับ ดึงหลังอ่ะโอ้ บ่มีหม่องดึงซ้ำข้างหลังอ่ะ มองเดียวเลย จมรู้เรื่อง ขยับสองที่จบข่าว จากลบเลี่ยงครับ กลายเป็นผู้ประสบภัยครับ จากเขาพยายามหลบนะครับหลบออกจากจุดที่มันนั่น รอรถครับ รอรถมาดึง รอรถมาลากครับ ฮะ อยู่ในตู้เหรอ เอาไว้ เอาไปใส่บ่มีไผมาคืนบ่คน อยู่ข้างในตู้ผมเก็บไว้ในตู้ เจ้าปากข่อยซักซิดบ่ซั่น เบ้ย
น้องหงกบินบุรี ผมเป็นน้องหงอันบุรีรัมย์นะน้ำป่า
ฮะ หลุมเดียวเลย
ซื้อเป็นแพ็ค
หลุมเดียวเลยรู้เรื่อง
อันซื้อหลายเพิ่นก็ซื้อรถให้เหลือร้อยแปดสิบนี่แหละ
ไอ้บอล ว่าจะไปติดลุ่มนาน ติดลุ่มยุ่นใกล้ๆก่อน
ดึงหลังแล้วครับ ดึงหนามันจะได้บ่มันหาแล้วเด้ข้างหลังข้างหลังมันชิดแล้ว แม่นครับ แม่นครับ ดึงหนาบ่ได้ข้างหลังมันติด <laughs> สิบสี่ตันนี่ครับนี่ ดึงหลังได้อยู่ครับ มันโยกเพราะเมื่อกี้มันโยกมันจะขึ้นอยู่ ขึ้นขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฮะซ้อไปใส่เดี๋ยว <laughs> ขึ้นขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องเอาคำแล้วดินมาเทลงครับ ขาคำขึ้นครับแล้วดินมาเทลงบอลกับไปไทยพี่น้องเบิ้งครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ โตรถ <laughs> บ่มีปัญหาครับนี่ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ยานที่สุดพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่มันลงเลิกแล้วข้างๆมันข้างๆมันบิดไปนำเลยครับ เพราะมันดึงกันเบิดแดงเทิงกับดึงครับ ฮะ ครับ
บอกพี่น้องไปนะแม่ว่าที่พ่อ
นี่ดิ <laughs> เห็นว่านี่
ก็ยองไปยองไปขึ้นไปแป๊บ
ย้องไปบักคักเด้ บ่บ่เข้าบึบลงเลยนะ
ยองไปยองไปหมองหยาหลายๆเนาะ คันนี้คันนี้มันบ่มักยอง
บ่ มองมองหญ้าหลายบ่เท่าใดดอกมองเพิ่นสิให้ไปจอดน่ะกลางบวกน่ะนะ
คันนี้บ่มักยองแกมัน
แล้ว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 ผมว่าจังไดฮู้บ่ ผมว่ามีแมคโครบ่ครับ มีแมคโครมีนะแค่นั้นแหละครับบึบ <laughs>
ต้องเป็นดอกสามสามนะ เพราะว่าโซเฟอร์ใดกันคือกัน
ลบลบบักอย่างดีเจ้าของเลี้ยงบักอย่างดีมาตายมาตายน้ำตื้นเนาะ มาตายหมองลบ <laughs>
อืดแล้วบ่อยากคืนนี้สามสามอ่ะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ